สวัสดีค่ะ วันนี้ Monmai จะไปเที่ยวที่โรงแรม อะไรคะ
Centara Grand Mirage นะคะ
อยู่ที่พัทยาค่ะ ตอนนี้เราผ่านกัน Center Point Space ด้วย เดี๋ยวเราก็จะมา เดี๋ยวมารอชมวิดีโอกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรงล็อบบี้เลยค่ะ
ไปกันเลย
อันนี้เราอยู่กันที่ล็อบบี้แล้วค่ะ บรรยากาศก็จะเป็น มี ต้นไม้นะคะ
ตอนนี้เรากำลังรอเช็คอินกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้สวยมากเลยค่ะ ชอบมาก ค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งรอ welcome drink เราก็สั่งขนมมารอนะคะ ขนมอย่างแรกนะคะดูค่ะ อันนี้จะเป็น Danish blueberry ค่ะ อันนี้จะเป็นมาการองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกัน จาก Danish blueberry กันเลยนะคะ
แล้วมาแสบใส่หน้าฉันทำไม เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สระว่ายน้ำแล้วค่ะ เราจะว่าย เล่นอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าห้องยังไม่เสร็จ
ใช่ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ห้องเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาลงก่อนเนาะ เป็นน้ำใสไหมคะน้องพิมฝ้าย
ใสมากเลยค่ะ ดูนะคะ ขอดูก่อนนะคะ ใสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวว่ายโชว์หน่อย ไปฝั่งนู้นกันเลยนะคะ คิกบอร์ดเอาวางไว้ ว่ายแข่งกับพี่ไหมไหม อ่ะ มาแข่งกันหน่อยลูกมา วางลง ตอนนี้จะว่ายพี่ Monmai กับน้องพี่ฝ้ายจะแข่งกันนะคะไป โอ้ทั้งคู่ว่ายกันเก่งมากเลยนะคะ อ้าว ตอนนี้พี่ไหมหยุดก่อน น้องพี่ฝ้ายนำแล้ว
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันตรงหน้าระเบียงห้องค่ะ เราอยู่ห้อง 904 นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ ว่ามันจะกว้างไกลสุดสายตาขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะตรงนู้นนะคะ จะเป็นทะเลแล้วเราก็จะเห็นเกาะล้านลางๆเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันมีหมอกแล้วอะค่ะ มันก็เลยมองเห็นไม่ชัด
เกาะล้าน
เดี๋ยวจะแปะภาพไว้ให้นะคะ ตอนที่ถ่ายไว้ตอนเวลา7 โมงกว่าๆค่ะ มันจะเห็นเกาะล้านชัดมาก อ๋อ ตอนนี้ฝนมันตกปะตกไหม
ตก
ตกเหรอคะเนี่ย
ตก
คือว่าตก
ดูดิ
มีเม็ดฝนอยู่
เนี่ย
นี่แล้วตรงนี้จะเป็นสวนน้ำที่เราเล่นกันนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Lost World
ค่ะ เป็น ที่ที่แบบว่า เปรียบเสมือน แบบเหมือนอยู่ในโลกที่แบบมีสัตว์สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะแบบว่า เป็นโลกที่แบบเก่าแก่ค่ะ
เป็นแนว
เป็นโลกจำลองแบบเก่าแก่ยุคไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า คือจริงๆแล้วมันจะมี outdoor เป็น playground นะคะ แต่ว่าเผอิญวันนี้ฝนตก
เสียดายจัง นี่นะคะ โอ้ มีตรงนี้ด้วยอันนี้ อธิบาย
อันนี้ก็จะเป็นสายข้อมือนะคะ เย้ เราเป็นชาว Lost World วันนี้เราก็เลยได้เล่นแค่ แทมโพลีนนะคะ ใช่ไหม คุณฝ้ายคะ วันนี้จะได้เล่นอะไรบ้าง
จะได้แบบ เล่นแทมโพลีน ดูหนัง ต่อเลโก้อะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แทมโพลีนนะคะ โอ้ย
ก็มาเข้ามาที่สวนสนุก The Lost World ของเซนทรานะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกก็ ลองดูว่าก็เลยเล่นในที่ร่มก่อนนะคะ อันนี้เป็นแทมโพลีน เดี๋ยวน้อง Monmai กับน้องพิมฝ้ายจะไปกระโดดแล้วค่ะ เป็นไงคะกระเด้งดีไหม
เด้งมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Lost World ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วเราเล่นได้ แล้วกลางแจ้งค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
ค่ะ
ไปเลย ไปเรากำลังเข้ามาใน Jurassic Park Lost World แล้วนะคะ
น่าตื่นเต้นดีนะเนี่ย อุ้ยมีข้างบนเหรอคะ
ขึ้นยังไงอะคะ
ก็ปีนขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราต้องปีน ค่ะ ตอนนี้ก็
เดี๋ยวพ่อได้ตามไปถ่ายรูปด้านนู้นอีก
มาถึงตรงนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้น้องพิมฝ้ายกับน้อง Monmai นะคะ ก็กำลังจะใส่ชุดอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย จะไปเล่นอะไรนะเรียกสกายเจลนะคะนี่แต่งตัวก่อน โอเค เป็นไงบ้างคะน้อง Monmai
ก็ยังไม่มีอะไรค่ะ
โอเคค่ะพิมฝ้ายสู้ๆไหม ไปเลยค่ะ ตอนนี้น้องพิมฝ้ายกำลัง ไต่เชือกอยู่นะคะ ค่อยๆมาลูก เดี๋ยวพี่ Monmai ก็จะตามไป
ทำสุดๆไหมหรือเว้น ลองไปดู เต็มเท้าเลยอย่าเต็มเท้าเลยเออ
ค่อยๆไปค่ะ เก่งมาก มีสมาธิ
นี่เชือก
แล้วก็ไปหยุดพักก่อนลูก
คราวนี้หนูเลือกหนูจะไปทางไหน ทางบนทาง
อันเนี้ยทางพี่ไหมเดินง่ายนะพิมพ์ฝ้าย
พี่ฝ้ายจะเดินซิกแซกเหรอ เชือกอันเดียวเนาะ
ง่ายกว่า
เชือกอันเดียวยังมาได้เลยอันนี้สบายมากพิมพ์ฝ้าย ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ถึงทางแล้ว เจ๋ง พี่ไหมรอเหรอ
ตอนนี้ก็กำลังเดินจะกลับแล้วนะคะ น้องพิมฝ้ายก็ผ่านด่านแต่ละด่านได้เก่งมากเลย พี่ Monmai ก็เก่งเหมือนกันค่ะ น้องพิมฝ้ายกล้าเยอะเลยนะเนี่ย เย้สำเร็จแล้วภารกิจครั้งนี้พี่ Monmai ตามไป เดี๋ยวมันจะเร็วตอนหลังเองแหละ ไป เว้ยตายละ ไปทำไมมันน่าเกลียดอย่างนั้นล่ะ ไอ้ พี่ไหมจะมาหรือยังนะฝืดไหมพี่ไหม
แน่นอน
พี่ไหมลงมาฝืดมากค่ะ โอ้ยว่าแล้วต้องฝืด เดี๋ยวให้พี่ไหมมาโอ้ย ดูพี่ไหมต้องคลานลงมานะคะ
ถลายลงมาตลอดทาง
ตอนนี้เด็กๆก็หลังจากที่เล่นกันมาเหนื่อยๆนะคะ ก็หิวละก็เลยของมาพักด้วยการกินไอศกรีมนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีที่ให้นั่งพักด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ
สนุกมาก
สนุกมากเนาะ
รู้สึกเหมือนได้แบบ พิชิตความกลัวของตัวเอง
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนี้เราก็จะไม่กลัวเลย
เก่งมากค่ะพิมฝ้ายก็เก่งมากเลยนะ เป็นไงพิมฝ้ายกล้าหาญไหม
กล้าค่ะพิมฝ้าย ไม่น่าเชื่อเลยว่าพิมฝ้ายจะทำ
ใช่ในสุดพิมฝ้ายก็ทำได้นะคะ เยี่ยมมากเลย
กล้ากว่าพี่ไหมอีกอ่ะ
พิมฝ้ายจะนำไป ด่านแรกตลอดเลย หิวเหรอลูก
หิวสิ
อร่อยไหมไอติม
รสนี้อร่อยมาก
โอเคค่ะ